สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มยอมทิ้งเงินเดือนหลักล้าน ย้ายมาอยู่ไทย เพราะยิ่งอยู่ยิ่งตกหลุมรัก แถมชีวิตดีกว่าเดิม หนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ยอมทิ้งเงินเดือนหลักล้านบาท ย้ายมาอยู่ไทย หลังมาเที่ยวพักผ่อน ห้า เดือนก่อน เพราะยิ่งอยู่ยิ่งตกหลุมรัก ลั่นเหมือนได้ชีวิตใหม่ เปิดชีวิตนายพอลลี หนุ่มอเมริกันวัย ยี่สิบแปด ปี ที่เดิมอาศัยอยู่ในนิวยอร์กซิตี้ รัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ตัดสินใจทิ้งเงินเดือนกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ สามสิบหก ล้านบาทนะครับ จากธุรกิจอีคอมเมิร์ซของเขา ย้ายมาอยู่ไทยแบบถาวร หลังเคยมาเที่ยวพักผ่อนที่กรุงเทพเมื่อ ห้า เดือนก่อน แล้วรู้สึกประทับใจหลายอย่าง โดยนายลีคนนี้นะครับ ได้เล่าว่าแม้ว่าธุรกิจของเขาที่สหรัฐกำลังไปได้สวย โดยรายได้ของเขาสามารถส่งเสียให้พ่อแม่ที่เกษียณได้แบบสบายๆ แต่เขากลับรู้สึกว่าชีวิตของเขาอย่างไร้เป้าหมาย และรู้สึกหดหู่ เขาจึงตัดสินใจมาพักร้อนในไทยเมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตกหลุมรักจนย้ายมาตั้งรกรากที่นี่ในอีก ห้า เดือนถัดมา ตอนมาถึงไทยครั้งแรก รู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ ทุกอย่างแปลกใหม่สำหรับผม และผมรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ยิ่งอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งตกหลุมรักเมืองนี้มากขึ้นเรื่อยๆ นายลีกล่าวเสริม ตามรายงานได้เผยนะครับว่า ตั้งแต่นายลีย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ เขาทำงานเป็นครีเอเตอร์ และนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ โดยเขามีรายได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ ห้าจุดสี่ ล้านบาทต่อปี โดยปัจจุบันนี้นะครับ เขาอาศัยอยู่ในคอนโดหรู ย่านทองหล่อ โดยเขาจ่ายค่าเช่าเดือนละ สองหมื่น บาท พร้อมค่าอินเทอร์เน็ต ค่าน้ำ และค่าไฟ รวมแล้วนะครับ ไม่ถึง สองพัน บาทต่อเดือน นอกจากนี้เขาเลือกที่จะกินข้าวนอกบ้านทุกมื้อ แทนการทำอาหารเอง เพราะอาหารไทยมีความเป็นท้องถิ่นมากกว่า แถมรสชาติเผ็ดร้อนถึงใจ อย่างไรก็ตามนะครับ นายลีเผยอีกว่าเขาเดินทางกลับสหรัฐเพียงครั้งเดียว หลังจากย้ายมาอยู่เมืองไทย เพื่อไปร่วมงานแต่งของน้องสาว เขาบอกว่าที่เลือกจากนิวยอร์กซิตี้มา เพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนวัตถุนิยมเกินไป และใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ความก้าวร้าว และการแข่งขันสูง กรุงเทพโดดเด่นสำหรับผม เพราะดูเป็นเมืองใหญ่ มีอะไรให้ทำเยอะ สินค้าราคาไม่แพง และมีวัฒนธรรมที่ดี ไม่มีข้อเสียอะไรเลยสำหรับผม แม้ว่าเขาจะมีรายได้ไม่เท่าแต่ก่อน แต่ตอนนี้เขามีความสุขกว่าแต่ก่อนมาก นายลีกล่าวเสริม ในขณะเดียวกันนะครับ ทางด้านพ่อและแม่ของเขา ตอนแรกทั้งสองตกใจที่เขาตัดสินใจย้ายมาอยู่ไกลขนาดนี้ แต่สุดท้ายก็ย้ายตามมาอยู่ที่เกาหลีใต้ และมาเยี่ยมเขาที่กรุงเทพเป็นครั้งคราว ซึ่งนายลีบอกว่านี่เป็นหนึ่งในข้อดีของการใช้ชีวิตในเมืองไทย ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ